สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Poppy Playtime Chapter 2 ใน PC หรือว่าคอมกันนะครับผมซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมอัดคลิปในคอมนะครับผมเราก็จะเริ่มไปเล่นกันเลยนะครับกด Play แล้วก็ New Game เลยนะครับผม Chapter 2 Fire in the Web เฮ้ย มือขยับได้ ไปดีกว่าหลอน นี่คืออะไร เหมือนจะเป็นอะไรมือสีชมพูอาจจะเป็นมือเมื่อกี้นี้ก็ได้นะคะผม มาไม่ยองเอ็ก ชื่อว่ามันไม่ยองเอ็กค่ะแต่ที่ผมไปดูโอ้หน้าตาอย่างนี้ โอ้ยแขน ยาว
With Playtime Co.'s new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest way.
Playtime Co. อีลาสติกพลาสติก มีตรงนี้
She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun.
กระโดด ได้ เล่นกับทุกคนสนุกอะไร อะ
The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
มันไม่ลองเล่นเดี๋ยว Playtime Co อะไรอะ
What's the time?
มันไม่ลองเล่นตัวของมันไม่ลองเล่นสนามเด็กเล่นของใครของเมื่อกี้นี้หรือเปล่า อันนี้มันตอนเราที่อยู่ในโรงงานหรือเปล่าหรือเป็นคนอื่นที่มาก่อนหน้าเรา ห้องนี้หรือว่าเป็นห้องที่เราไปเปิดตู้ป๊อปปี้ อะไรเฮ้ยหน้าปอของป๊อปปี้ Wake up Wake up Poppy Playtime Chapter 2โหลด โหลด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 นานจัง โอ้ไม่แหลกนะครับผม อะไรเนี่ย ตรงนี้นะไอ้ตู้ทำไมล้มแล้วเนี่ย ตู้มันล้มนี่ โอ้มีฮักกี้วอกกี้ เจ้าตัวไดโนเสาร์แล้วก็ หลอดไฟอันเบอร์เริ่มกดชิปเพื่อวิ่งจากที่ผมไปดูอะ ทางบันไดนั้นหรือเปล่า ห้องเก็บของ09ทำไมไปไม่ได้ น้ำเงินแดงเหมือนลายมือเราเลยนะครับ อุ้ย โอ้โหเหมือนรวมร่างกันเลยนะครับ เฮ้ยท่อ ตูเอ้ยเดี๋ยวทำไมกรมันอยู่ตรงนี้ กรทำไมมันอยู่ตรงนี้ฮะ มีกรอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้อะไรแท่นจับอะไร เสียงอะไร เสียงใครอ่ะแล้วเราต้องทำ เราเดินไปอย่างนี้แล้วก็ คือเราต้องทำยังไงเราต้องกด spacebar แล้วทำยังไงว่ากดคลิก เอ้าคืออะไรอ่ะ ผมหยิบบันไดมาดีกว่า หรือว่าเราจะต้องกดวิ่งเราอาจจะต้องกดวิ่งก็ได้ครับ แป๊บนึง กดชิปก็ อู้อย่างนี้นี่เองไม่ต้องดึงแล้วบันได ไม่จะดึงซ้ำมาทำไมอ่ะ เฮ้ยกดตรงนี้ อะไรเนี่ยฮักกี้ทำไมต้องหัวล้อ กดแท็บเพื่ออะไร เพื่ออะไรเพื่อดูเหรอ ขนาดออกมาแล้วฮะ กดแท็บเพื่อดู จึ๊บ นี่กดแท็บเพื่อดูอ๋อมันคีย์นี้เองคีย์หรือว่าเอาไว้เปิดประตู เปิดประตูอันนี้อาจจะใช่ก็ได้นะครับผม แล้วก็อาจจะต้องเปิดประตูอันนี้ก็ได้อู้ เปิดประตูอันนี้ ฮะไม่ฮักกี้กลายเป็นอะไรเนี่ยเป็นคนหอมแห้งประหลาดประหลาด อะไรอ่ะอันนี้เก็บได้หรือเปล่าอู้เก็บได้ด้วย แล้วเนี่ย อู้เก็บได้อุ้ยอันนี้ล่ะ คืออะไร คืออะไรอุ้ยเก็บได้อันนี้น่าก็น่าจะเก็บได้เหมือนกัน เก็บไม่ได้ รูปภาพพวกนี้อ่ะ อุ้ย ไม่ได้ ก็นี่มันลงงาน ไม่ใช่
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig.
เก็บได้
Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
ตัวนี้ นี่นะที่เราทำไว้
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise.
In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest.
อุ๊ย อะไร นี่ภรรยาของเขา
But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co.
โอ้
Toy Factory.
โห
Ludwig could never be content leaving a project unfinished.
อันนี้คืออะไร
But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss?
บันไดเหรอโอ้ยไม่ใช่
It all began in the fateful year of 19.
บันได ครับ แต่เกิดไม่ใช่บันไดไม่ใช่บันได ชิปกดชิปด้วยครับเอ้ยไม่ใช่ชิปนั่นแหละกดแต่มันอยู่กับชิป อะไรนี่คืออะไร เดี๋ยว
Oh, sorry. I didn't mean to scare you.
เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยข้างหลัง เหมือนเป็นพลังงานแหล่งพลังงาน
I was just trying to get the power back on.
หรือว่าเราจะต้องกดแหล่งพลังงานตรงนี้
Here.
ฮะอ๋อ หรือว่าเราต้อง กดจากไอ้ไม่ได้โอ้กดอันนี้กดสีแดงโอ้ไม่ได้เหมือนกัน นี่ เอ้ยเดี๋ยวนี้น่าจะหลุดแน่นอนครับผมว่าเราต้องพัน อันนี้ด้วยครับ ผมว่าเราต้องพันอันนี้ ให้มันไม่หลุด แล้วเราก็ กดอันนี้โอ้ได้ แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ทำ
I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Thank you. I'd like to pay you back.
ไม่ต้องทำเหรอ
There's a train station nearby.
อะไร โอ้ไปแล้วโอ้แต่ว่า
Oh, and I have it. We're gonna get out of here.
โอ้ชะเอาบันได
As soon as you get on up here.
ทำไม ฮักกี้เยอะจัง อะไรเนี่ย ให้ชี้ไปทางนี้ มือสีแดงก็กระโดดได้นี่
Come on.
อะไร
Hey, I'm up here. I see you.
อะไรอะไรปี้
<laughs> I should be able to follow you through the vents.
มองดู
This way.
ให้ตามมาไปตามไปไม่ได้ จำได้ว่าเอ้ยเดี๋ยวนะมีทางซ้ายไม่ใช่เหรอ เอา ลงมาทางนี้ตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว ทางว่ามาทางนี้ตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว โอ้ย ไปได้ไหม ทางนี้ไปได้หรือเปล่า ป๊อปปี้อาจจะโผล่มาทางนี้ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้มันมีอะไรโหลดเยอะจัง
Listen, I'm going to need you to trust me.
เฮ้ยอะไร ขอขึ้นไปหน่อยขอขึ้นไปหน่อยผมว่าทางนี้น่าจะมีเพื่อขึ้นนะ โอ้ไม่เอา ไม่ไปไม่ไปไม่ไป ไม่สาบานว่าจะไป กลับไปทางเดิมดีกว่า ทางนี้ประตูนี้ก็น่าจะเปิดได้โอ้ไม่ได้ อย่าบอกนะว่าเราต้องไปทางนั้น ไม่เอาไม่เอาจะไม่ไปเด็ดขาด มันต้องมีอะไรให้เกาะเอ้ยเดี๋ยวว่าเราสามารถเกาะอะไรก็ได้ ว่าเกาะได้ท่อนี้ก็น่าจะเกาะได้มันไม่ได้ วิธีเดียว ไป โอ้โห ผมว่านะ อะไร โอ้ย เอ้า หรือว่า เราต้องแปะทางนี้ ก็ หรือว่าเราจะต้องอย่างนี้ เอา หรือว่าเอาไปทางนี้ก็ไม่ได้หรือว่า เราจะต้อง นี้ เอ๊ะท่อนั้นยึดได้เหรอ เราก็น่าจะมันก็น่าจะยึดได้โอ้ยึดได้ด้วย แต่ทางนี้ก็มี เอ้า ได้ เกมสเตชัน อ๋อที่มือ สีแดงเหรอ ตรงนี้ที่มือสีเฮ้ย เอามือขึ้นมามือขึ้นมา มือ
It's
อ่ะเอ๊ะเดี๋ยวทำไมมื
so fun.
อหาย
Isn't this exciting, Poppy?
อะไร เอาป๊อปปี้ขึ้นมาเอาป๊อปปี้ขึ้นมา
Very exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
ยก ไป
Now, how is that fun?
ทำไมมันกลายเป็นสีชมพู
Instead, why don't we make a game out of it?
อะไร อุ้ย
The game station is still working.
เฮ้ย
It will be just like old times.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหันหัวตามมาทำไมเนี่ย
And if you win all three games, I'll give you the train code.
เฮ้ย เอามือหัน
Mommy loves that idea, Poppy.
ตามมาทำไม
Oh, you're going to have so much fun.
หันไป
Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
หัน ทำไม หันมาทำไมทางเนี้ย
Obey the rules,
หันตามมา เลย
or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
ทางนั้นไปไม่ได้อ่ะ โอ้ยเอาใช้มือไม่ได้แล้วอะฮะ ทุกคนผมว่านะ อะประตูเปิดด้วยเหรอประตูเปิดด้วยเหรอไม่ต้องใช้มือหรอไม่ต้องใช้มือเนี่ยหรอ ต้องใช้มือแล้ว ทำไมผ้าเมื่อกี้นี้ผ้าเป็น PJ เป็นอะไรเนี่ย PJ ใช่เฉยชื่อว่า PJ นะเนี่ย Game Station อ๋อมีมือสีเขียวด้วยนะ อ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย